สวัสดีครับ ผมนายศุภวิชญ์ แป้นอาทิตย์ บี หกห้าศูนย์เก้าห้าแปดสาม นำเสนอเรื่องระบบรวบรวมน้ำเสีย และระบบระบายน้ำฝนของชุมชน สารบัญครับ หนึ่ง ประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสีย สอง ข้อพิจารณาในการเลือกประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสีย สาม องค์ประกอบของระบบรวบรวมน้ำเสีย สี่ อัตราไหลออกแบบ ห้า อัตราไหลท่าน้ำน้ำท่าสูงสุด หก สัมประสิทธิ์น้ำท่า เจ็ด พื้นที่ระบายน้ำ แปด ความเข้มฝน เก้า ค่าอุบัติฝน หนึ่งนะครับ ประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสีย ระบบรวบรวมน้ำเสียชุมชน ทำหน้าที่รวบรวมน้ำเสียที่เกิดจากชุมชนหรือพื้นที่บริการเข้าสู่ ท่อบำบัดก่อนระบายทิ้งลงสู่แม่น้ำเพื่อป้องกันมลพิษทางน้ำและปัญหาด้านสาธารณสุขของชุมชน ระบบระบายน้ำฝน ทำหน้าที่รวบรวมน้ำฝนหรือน้ำท่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริการและระบายลงสู่แหล่งน้ำ โดยตรงเพื่อป้องกันน้ำท่วม ระบบรวบรวมน้ำเสียชุมชนนะครับ แบ่งได้เป็น ระบบท่อระบายรวม ระบบท่อน้ำฝนและน้ำเสียในท่อเดียวกัน ประกอบไปด้วย ท่อระบายรวม ท่อผันน้ำ ท่อดักน้ำเสีย ส่วนระบบระบายน้ำฝนแยกออกเป็น ระบบ ท่อระบายแยก ระบบน้ำฝนและระบบน้ำเสียแยกจากกัน ประกอบไปด้วยสองท่อสองชนิด ท่อระบบระบายน้ำฝน ท่อน้ำเสียต้องมีพื้นที่ที่มากพอ จึงเหมาะกับชุมชนที่ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นและเจริญเติบโต วางแผนท่อไหม สอง ข้อพิจารณาในการเลือกประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสีย หนึ่ง สภาพของชุมชนมีพื้นที่เพียงพอหรือไม่ สอง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับท่อระบายรวมจะเกิดปัญหาฟาสฟัสหรือไม่ สาม งบประมาณการลงทุนพิจารณาแนวท่อเดิม ต่อเติมท่อน้ำเสียและท่อผันน้ำเสีย ขนาดท่อและอื่นๆ สี่ ความเข้าใจของประชาชนอาจก่อให้เกิดการ บรรจบทำผิดประเภท ห้า ความเร็วการไหลในท่อ หก ความยากง่ายในการควบคุมระบบ เจ็ด การวางแผนผังเมือง สาม องค์ประกอบของระบบรวบรวมน้ำเสีย หนึ่ง ท่อ สอง บ่อผันน้ำเสีย สาม สถานีสูบน้ำเสีย ห้า บ่อตรวจ หก หลุมรับน้ำ เจ็ด ทางน้ำเข้าถนน แปด ท่อระบายลอด เก้า จุดระบายน้ำทิ้ง สิบ บ่อตรวจโครก จากองค์ประกอบดังกล่าวจะมีการแบ่ง ตามประโยชน์หรือลักษณะการใช้งานแตกต่างกันไป โดยจะขึ้นอยู่กับภูมิประเทศของแต่ละพื้นที่ด้วยครับ อัตราไหลออกแบบ หนึ่ง ท่อน้ำเสียในระบบท่อระบายแยก ท่อที่ออกแบบต้องมี capacity รองรับน้ำเสียได้อย่างน้อย อัตราไหลรายชั่วโมงสูงสุด ปีเป้าหมายของโครงการ Maximum Flow Rate ต่อชั่วโมง สอง ท่อระบายน้ำฝนในท่อระบายแยก รวบนะรวบรวมเฉพาะน้ำฝน และระบายทิ้งลงสู่แหล่งรับน้ำโดยตรง ท่อที่ออกแบบต้องมี capacity รองรับปริมาณน้ำฝนที่ได้มาก อัตราละอัตราน้ำไหล สูงสุด Peak Flow Rate ในพื้นที่บริการนั้นๆ สาม ท่อระบายรวม ก่อนบ่อผันน้ำเสีย ต้องออก ไปมี capacity รองรับได้อย่างน้อย Peak Flow Rate บวก Maximum House Flow Rate เท่ากับ Qmax ในหน้าแล้งที่ปีเป้าหมายของโครงการ เท่ากับ Q Flow Rate พอมีสัดส่วนสูงมาก สี่ ท่อดักน้ำเสีย ในระบบท่อระบายรวม รับน้ำจากบ่อผันน้ำเสีย และเข้าสู่โรงบำบัด อัตราน้ำไหลออกแบบ อัตราน้ำไหลรายวันเฉลี่ยในหน้าแล้ง Dry Weather Flow อัตราไหลออกแบบเป็นอัตราส่วนกับอัตราไหลรายวันเฉลี่ยในหน้าแล้ง ในประเทศไทยกำหนดให้ Design Flow Rate ของท่อดักน้ำเสียเท่ากับ ห้า คูณ ดี ดับเบิลยู เอฟ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่า Design Flow Rate ของท่อดักน้ำเสียเท่ากับ สาม คูณ ดี ดับเบิลยู เอฟ สรุปได้ว่า Design Flow Rate ของท่อดักน้ำเสียเท่ากับ สองลบสี่ ดี ดับเบิลยู เอฟ อัตราไหลน้ำท่าสูงสุด ปริมาณน้ำท่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริการหรือพื้นที่ระบายน้ำณเวลาหนึ่งๆในขณะฝนตก เป็นปัจจัยในการออกแบบขนาดท่อระบายน้ำท่วม หนึ่งในวิธีการหา Peak Runoff คือ Q เท่ากับ ซี ไอ เอ การหาอัตราไหลน้ำท่าสูงสุด Peak Runoff โดยวิธีของ ของใครก็ไม่รู้ครับ สัมประสิทธิ์น้ำท่า Runoff Coefficient คืออัตราส่วนปริมาณน้ำที่รับได้ต่อปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมา Runoff Coefficient ขึ้นกับปัจจัย เช่น ความลาดของพื้นผิว ประเภท สิ่งปกคลุมพื้นผิว ชนิดของดิน ความชื้นในดิน ความสามารถของน้ำที่ซึมผ่านดิน ค่าอุบัติฝน เวลาที่ฝนตก Runoff Coefficient กำหนดลักษณะพื้นผิว ร่วมกับลักษณะการใช้ประโยชน์ พื้นที่ระบายน้ำ พื้นที่บริการของโครงการหรือพื้นที่ระบายน้ำฝนสำคัญต่อการออกแบบระบบระบายน้ำดังนี้ แผนที่แสดงระดับความชันสูงและภาพถ่ายทางอากาศพื้นที่ระบายน้ำเพื่อศึกษาลักษณะพื้นผิวและความลาดของพื้นที่ สอง ลักษณะในการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือแผนผังเมือง ซึ่งรวมถึงปีเป้าหมายด้วย สาม พื้นที่บริการออกเป็นพื้นที่ระบายน้ำย่อยด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกไปที่จุดจุดหนึ่งแล้วบรรจบกันไปต่อ ความเข้มฝนคืออัตราส่วนของปริมาณความสูงของน้ำฝนที่ตกลงมาในระยะเวลาหนึ่งๆสามารถหาได้จากกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มฝนต่อช่วงเวลาฝนตกค่าอุบัติฝนเป็นข้อมูลเชิงสถิติเฉพาะท้องถิ่นนะครับ ค่าอุบัติฝนคือช่วงเวลาโดยเฉลี่ยของเหตุการณ์ที่ฝนตกในปริมาณที่เท่ากันหรือมากกว่าที่กำหนดที่มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำค่าอุบัติฝนนั้นมากขึ้นมักมีความเข้มฝนสูงกว่าฝนที่มีค่าอุบัติฝนต่ำเช่น Return Repeat ห้าปีจะมีค่า Density ต่ำกว่า Return Q Peak สิบปี การเลือก Run Peak ส่งผลต่อ Intensity และ Runoff Flow Rate ปัจจัยในการกำหนดค่าอุบัติฝน ระดับการป้องกันความเสียหายของพื้นที่ และความคุ้มค่าในการลงทุน การกำหนดค่าอุบัติฝนตามลักษณะการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ